เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda Honda Accord เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆบางๆนะครับ ไม่มีชนหนัก สีอาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง มีตำหนิบ้างบางจุดครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคนะครับ ยังสวย ล้อแม็กยังสวยเลย ยางยังดอกดี สีสันมีริ้วรอยบ้าง ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปขับใช้งานกันคุ้มๆ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง Honda Accord นะครับ ขับดีวิ่งดีแน่นอน รถพร้อมเอาไปใช้ต่อได้เลยครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น เพลงเพราะภายในสะอาดนะครับ เบาะสวยๆเลยครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ภายในยังสมบูรณ์ครับ มีแค่สีที่มีตำหนิริ้วรอยบ้าง เล่มเอกสารครบนะครับ ภาษีขาดนะครับ คันนี้ภาษีขาดเกินครับ ก็สามารถไปต่อได้ครับ ไปจดตอนโอนได้เลยครับ ใช้เอกสารชุดเดียวกับชุดโอนได้เลย ค่าใช้จ่ายก็ราวๆ สามพัน กว่าบาทนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คันนี้ อยู่ขอนแก่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ